อ่า โจ๊ะเบิกฟ้าราชาหกหุน
เบียดเรียบร้อย เบียด เรียบร้อย โอ้ ได้ไรบ่ล่ะ
อยู่บนฟ้านะครับตอนนี้ว่างหางเรียบร้อย โจ๊ะเบิกฟ้าราชาหกหุน ตอนนี้ตาเปล่าบอสามารถเห็นแล้วครับเดี๋ยวลงมาต่ำๆจะค่อยเบิ่งนำกันครับ
กล่องไปเด้อติดกล่องไปเด้อ
ตอนนี้ลอยผ่านไปแล้วครับบั้งไฟยังอยู่บนฟ้านะครับ
เออผ่านไปกล่องยังสั้นกี่ดีอยู่เลยตาเป่าเห็นบอกกาบาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ฮะ
สอดออกเบิ่งอยู่มันบ่เห็น
ฮะล่ะ
อ่านั่นเห็นแล้วนั่น นั่นลงตามตะเข็บฝาดำๆนั่น
อ่าตอนนี้ชัดเจนแล้วครับบั้งไฟอยู่บนฟ้านะครับ ลักษณะ หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนตามเข็มนาฬิกา เวลาตอนนี้ตอนไหน ฮะ
ร้อย
ร้อยเท่าไหร่
ผ่านไป
ร้อยสี่สิบที่ได้อยู่สองร้อยสามสิบแล้วบางนี่
เอาแซมกันนะครับ
แชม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 
ฟ้าวะ
อ่า สองร้อยยี่สิบจะพาดีใจเด้อ
ก้อนน้อยๆนั่น
ผีบ่ขามาบ่เหยียบขันลงลักษณะนี้ สองร้อยสามสิบเป็นอย่างหน่อยนะครับ
ร้อยหกสิบผ่านไป
ร้อยหกสิบผ่านไปแล้วนะครับหมู่ว่า
ช่องว่างระวัง
อยู่ในกล้องจะเห็นบอนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตาเปล่าก็เห็นบั้งไฟพอน้อยๆนะครับ ตอนนี้ เบียด
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไปแล้ว
สองเศร้านี่สูสี
สามสิบแล้วผ่านแน่นอนสามสิบนี่แน่ตอนนี้คือตักเงาแท้ ตอนนี้อยู่ระหว่างเมฆเท่าอ่าเมฆเท่าสองก่อนลงตรงกลางพอดี เท่าไหร่ตอนนี้ เก้าสิบแล้ว สามสิบ สามสิบนี่ได้
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไป
ถึงหนูน่ะ
ตอนนี้กำลังสิรับไปภาย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่นี่ช่องนี้รับลงมาแล้วรับไปขี้เล็กบ่
มาสุดท้าย
จังหวะสุดท้าย
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า